ตอนนี้ราคาทองคำกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องบอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญเลยทีเดียว คือหลังจากที่พุ่งขึ้นมาอย่างร้อนแรงเนี่ยจู่ๆก็กลับมาหยุดนิ่งซะอย่างนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากสัปดาห์ที่ราคาเหวี่ยงไปมาอย่างน่าหวาดเสียว ตลาดทองคำก็เหมือนกับวิ่งไปชนกำแพงที่มองไม่เห็นทำให้ราคานิ่งสนิทอยู่แถวๆระดับ สี่พันเก้าสิบห้า นี่แหละ คำถามใหญ่ที่อยู่ในใจนักลงทุนทุกคนตอนนี้น่าจะเป็นคำถามเดียวกันก็คือ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้โมเมนตัมที่กำลังมาดีๆเนี่ยต้องมาหยุดชะงักลงแบบกระทันหัน เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมทองคำถึงหยุด เราต้องย้อนกลับมาดูการเคลื่อนไหวของราคาที่มันน่าทึ่งมากๆ ในช่วงที่ผ่านมากันก่อน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นที่มาของสถานการณ์ในปัจจุบัน สิ่งที่น่าสนใจมากในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ แค่วันศุกร์วันเดียว ราคาทองคำร่วงลงไปเกือบ สองร้อย ดอลลาร์ ซึ่งมันแทบจะลบกำไรที่ทำมาทั้งสัปดาห์ออกไปเกือบหมดเลย และก็ทิ้งให้ตลาดอยู่ในภาวะที่ไม่มีใครแน่ใจว่าจะไปทางไหนต่อ และทีนี้ปัจจัยอะไรล่ะที่มันมีอิทธิพลมากที่สุดในตอนนี้คำตอบก็คือ ทุกสายตาของนักลงทุนทั่วโลกกำลังจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่า Fed ภาพนี้มันแสดงให้เห็นการเปลี่ยนมุมมองของตลาดได้แบบชัดเจนมาก ๆ จากข้อมูลของ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู เนี่ย จะเห็นเลยว่าโอกาสที่ Fed จะไม่ลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมมันพุ่งสูงขึ้นมาเกินครึ่งแล้ว ทั้งๆที่เมื่อเดือนที่แล้วโอกาสเนี้ยเคยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย ท่าทีแบบนี้ที่เราเรียกว่าเป็นสายเหี่ยวหรือ Hawkish เนี่ย ถูกส่งสัญญาณออกมาจากเจ้าหน้าที่ Fed หลายคนเลย ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการเทน้ำเย็นราดใส่ความหวังของตลาดที่อยากจะเห็นการผ่อนคลายนโยบายการเงินเร็วๆนี้ เอาละเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมการตัดสินใจของ Fed มันถึงได้สำคัญขนาดนี้ เราต้องมาทำความเข้าใจกลไกพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังมูลค่าของทองคำกันก่อน หัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ทั้งหมดนี้ มันอยู่ที่แนวคิดเรื่องต้นทุนค่าเสียโอกาส นี่คือสิ่งที่นักลงทุนทองคำทุกคนต้องทำความเข้าใจให้ดีเลย เรานึกภาพตามง่ายๆนะครับ เมื่ออัตราดอกเบี้ยมันสูงขึ้น สินทรัพย์ที่จ่ายผลตอบแทนอย่างพันธบัตรหรือเงินฝาก มันก็จะน่าสนใจมากขึ้นใช่ไหม นั่นแหละครับ มันเลยเป็นการเพิ่มต้นทุนค่าเสียโอกาสของการไปถือสินทรัพย์ที่ไม่ให้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยอย่างทองคำ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คืออัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง ซึ่งก็คืออัตราดอกเบี้ยที่เราเห็น ลบด้วยอัตราเงินเฟ้อ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราฝากเงินได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์แต่เงินเฟ้อไป สี่เปอร์เซ็นต์อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงมันก็จะติดลบ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้แหละที่ทองคำจะน่าสนใจมากๆ เพราะมันช่วยรักษามูลค่าของเงินเราได้ดีกว่าการถือเงินสด ที่มูลค่ากำลังลดลงเรื่อยๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น สิ่งที่ทำให้การตัดสินใจของ Fed ยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก ก็คือปัญหาที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ คำพูดนี้สรุปสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจนี้ไว้ได้ดีมาก มันชี้ให้เห็นว่าทั้งธนาคารกลาง และนักลงทุนตอนนี้กำลังตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า ม่านหมอกของข้อมูล ไทม์ไลน์นี้แสดงลำดับเหตุการณ์ได้ชัดเจนเลย การปิดหน่วยงานรัฐบาลนานถึง สี่สิบสาม วัน มันทำให้เกิดภาวะขาดแคลนข้อมูลทางเศรษฐกิจที่สำคัญ และตอนนี้แหละที่ตลาดกำลังรอคอยข้อมูลสำคัญมาก ๆ อย่างตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ข้อมูลเงินเฟ้อ PCE ซึ่งเป็นมาตรวัดที่ Fed ใช้ดูเป็นหลักเลย
เอาล่ะ พอเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูกันที่สัญญาณและระดับราคาที่เฉพาะเจาะจง ที่จะมาเป็นตัวบ่งชี้การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ทั้งต่อไปของทองคำ
ตารางนี้ก็คือภาพของสมรภูมิทางเทคนิคที่ต้องจับตาดูกันให้ดีสำหรับฝั่งขาลงเนี่ย ถ้าหากราคามันหลุดแนวรับสำคัญลงไป ก็อาจจะเปิดประตูสู่การปรับฐานที่ลึกกว่าเดิมได้ แต่ในทางกลับกัน ถ้าฝั่งขาขึ้นสามารถดันราคาทะลุแนวต้านไปได้ มันก็อาจจะเป็นเหมือนการจุดชนวนให้ราคากลับสู่แนวโน้มขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งอีกครั้ง สุดท้ายแล้วตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่กำลังจะทยอยประกาศออกมานี่แหละ ที่จะเป็นตัวตัดสินทิศทาง และเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องทะลุม่านหมอกนี้ไป ซึ่งก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ เมื่อม่านหมอกข้อมูลจางลง ทองคำจะเลือกทะยานขึ้น หรือจะดิ่งลง
The Shortkey สาระดีๆ ที่จะเปลี่ยนทุกวันเป็นโอกาส